อ่ะอันนี้ก็คือบรรดาอะไหล่ของปั๊มน้ำเก่านะครับ ก็อันนี้จะเป็นของตัว ถังกลมนะครับ ก็อายุ ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับ ตัวเนี้ยก็จะเสียนะครับ ก็คือ pressure switch นะครับ ตัวนี้ที่เสียเนี่ยเพราะว่า พลาสติกข้างในมันแตกกรอบนะครับ ตัวกลไกมันก็ไม่มีอะไร ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทของแท้นะครับ เปลี่ยนไปมันจะมีเบอร์อยู่นะ แล้วก็ มันจะมีอ่าพวกนี้นะครับ ที่เรามีอะไรนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนได้ อย่างตัวนี้มันก็ ที่มีอาการ ซีลตรงนี้นะครับ มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนยกฝานะครับ เพราะตัวนี้มันไม่มีเฉพาะซีลแยกขายนะ มันต้องเปลี่ยนยกฝา อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วของตัว สองร้อยห้าสิบ ที่เราทำคลิปเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ไปแล้ว แล้วมันก็จะมีพวกนี้ครับ อันนี้ก็คือซีลที่ เป็นของใหม่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเก่ามันยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ของอีกตัวหนึ่งนะครับ ของอีกรุ่นหนึ่งนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราต้องซื้อยกอันเหมือนกัน หลักๆก็จะมีเสียอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ pressure switch เนี่ยเสียแน่นอน แล้วก็อย่างตัวเนี้ย ก็เปลี่ยนไปแล้วของตัว Mitsubishi นะครับ ตัว เอ็กซ์ เอส สองร้อยห้าสิบ แล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกซีลพวก นี้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ยังมีบางตัวที่ ยังไม่ได้เปลี่ยนก็มี แต่ฝั่งนี้คือของเก่านะครับ อันนี้คือเปลี่ยนไปหมดแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นของใหม่อยู่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้ก็เป็นของแบรนด์ โอ อี เอ็ม นะครับ ของของเทียบนะครับ อันนี้ ก็ของเทียบนี่ก็อายุอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะ Pressure Switch แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นอะไร นะครับมันหักเห็นไหมครับ ตัวนี้มันหัก ตัวนี้คือจุดที่ต่อกับตัว ถังไนโตรเจนนะครับแตกเพราะหมามันสุนัขที่บ้านเนี่ยมันวิ่งชน ปั๊มนะครับ แล้วก็ลูดตกลงมาแตกนะครับ ก็มีอะไรนะเปลี่ยนก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ประมาณนี้อะไรมีทุกชิ้น นะครับซ่อมได้ สวัสดีครับชาวแม็กแอนคอม วันนี้เราก็จะมา restore ตัวปั๊ม แรงดันคงที่ครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ของฮิตาชินะครับ ก็จะมีอะไรหลายชิ้นเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็บางชิ้นยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอด test กันก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวาล์วคืนนะครับ เพราะต่อนี้มัน เปลี่ยนจากหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นสามทับสี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับเป็นหนึ่งนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน นี่ก็ไม่มีอะไรครับ มาแนะนำว่า ตัวปั๊มน้ำที่บ้านเราเนี่ย พอเราใช้มาเป็นสิบ สิบปีแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับ ไอ้พวกปั๊มแรงดันคงที่ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิหรือมิตซูนะครับ อย่างของผมใช้เนี่ยผมก็ใช้มาตั้งแต่ฮิตาชิรุ่น เอ็กซ์ เอส นะครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เป็นตัวเหลี่ยม ก็ สั่งซื้อ part มานะครับตามเว็บไซต์เนี่ยครับก็คือมีให้เลือกนะครับไม่ต้องกังวลนะมันก็จะเป็นพวกซีลพวก อะไรพวกเนี้ยแตกหักไปตามอายุนะครับรวมถึง ตัวชิ้นส่วนบางชิ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็อาจจะเสียหายก็มีอะไรทุกชิ้นนะครับ รวมถึงไอ้ตัวที่เป็นตัวถังไนโตรเจนของมันด้วยนะครับก็จะมีขายครับแล้วก็อ่ะอย่างชุดเนี้ยเขาก็จะมีขายนะครับตัวนี้ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับบางอันมันแตกหักอะไรเงี้ยผมก็จะซื้อมาเปลี่ยน นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราเปลี่ยนแล้วเราต่อเทสแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวปั๊มน้ำเก่าๆของเรานะครับ ก็ตอนแรกว่าจะขายทิ้งนะครับแต่ไปมาก็เก็บไว้เป็นซ่อมแล้วก็ทำเป็นสำรองไว้นะเป็น backup นะครับเผื่อว่าตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันเสียก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ จะทำการติดตั้งตัวปั๊มน้ำที่เรา renovate มันมาแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนอะไรบางตัวมาแล้วพวกซีลยางอะไรพวกนี้ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้มันเป็นตัว รถนะครับ ขนาดจากหนึ่งนิ้วเป็นสามทับสี่นะครับของเก่านะครับใช้เดิมเดิมเคยใช้ท่อสามทับสี่นิ้วอยู่เนี่ยก็ ทำการเอาตัว ทองเหลือง ลดระดับนะครับ ออกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัว copper ที่เป็น หนึ่งนิ้วปกติเข้าไปนะครับ เราก็ขันออกนะครับเครื่องมือที่เราจะต้องมีก็คือประแจเลื่อนนะครับที่มันจะเป็นตัว กว้างพิเศษนะครับตัวนี้ผมก็ซื้อมาเก็บไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันมันออกมานะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็น Hitachi นะครับ เอ็กซ์ เอส ตัวสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับนี่ก็ซื้อมา ประมาณสิบเกือบเกือบเกือบสิบ เกือบเกือบสิบห้าปีนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเกือบเกือบสิบห้าปี แต่ว่าไม่ได้ใช้งานมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับเนื่องจากอ่า เดิมเนี่ย สุนัขที่บ้านเนี่ยมันวิ่งมาชนนะครับแล้วก็ทำให้มันตก แล้วก็แตกอะไรแตกหักเสียหายนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มี Shopee Lazada นะครับให้เลือกซื้ออะไรมาใช้งานนะครับ นี่เราก็เอาออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ตัว ที่เป็นหนึ่งนิ้วเข้าไปแทนอ่าตัวนี้ก็เป็นตัว copper หนึ่งนิ้วนะครับข้อต่อรถไอ้ข้อต่อนะครับข้อต่อเกลียวเกลียวนอกนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับ เราก็ จะต้องพันเทปก่อนนะครับพันเทปก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า รอบนะครับหรืออาจจะสามสิบเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็พันประมาณยี่สิบห้ารอบนะครับอันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับมันก็จะเราก็พันเทปไปแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า รอบนะครับหรือใครอยากจะให้มันแน่นก็สามสิบก็ได้นะครับแต่ว่ายี่สิบห้าเนี่ยกำลังดีนะครับขันเข้าไม่ยากถ้าพันเยอะไปเนี่ย มันก็จะขันเข้าลำบากนะครับ พอขันเข้าไปได้ตึงมือแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัว คีมเลื่อนนะครับประแจเลื่อนนะครับมาทำการขันให้มันแน่นนะครับก็คือให้มันสุด เทปเลยนะครับ แล้วก็จะทำการขันเข้าไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แต่ประแจเลื่อนเนี่ยก็ต้องเป็นตัว น่าจะสิบสองนิ้วครับ เพราะปกติมันจะประมาณสิบนิ้วสิบนิ้วผมคิดว่าไม่น่าจะ ใส่ได้นะ เช็คอีกทีนะประแจเลื่อน ว่าไซส์มันจะต้องใหญ่นิดนึงนะครับ โอเคเราก็ไขมันจนสุดนะครับ โอเคก็ไขให้เสร็จทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ ตัวฝั่ง out นะครับที่ฐานครับเขาจะเขียนว่า out เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็คือฝั่ง out นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่ง in นะครับ ฝั่ง out เนี่ยโดยปกติเราก็จะต้องต่อตัวเช็ควาล์วด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนเราไปต่อใช้งานนะครับ พอเราใส่ตัวข้อต่อหนึ่งนิ้วเข้าไปแล้วนะครับเราก็ทำการทากาวประสานนะครับแล้วก็ใส่ท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วเข้าไปนะครับตามรูปนะครับ ให้มันยื่นออกมา อ่ะตัวนี้ก็เป็นพระเอกของเรานะครับก็เป็นข้อต่อนะครับแบบ สามารถปลดออกได้นะครับตัวนี้ก็ขนาดหนึ่งนิ้วราคาก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ ผมไปซื้อจาก Hardware House ก็เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรหลังจากเราทากาวตัวท่อหนึ่งนิ้วเข้ากับตัว copper หนึ่งนิ้วเราแล้วนะครับตัวข้อต่อหนึ่งนิ้วเนี่ย มันก็จะมี เนี่ยในรูเนี่ยมันก็จะมีระยะประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยให้เราสามารถสวมเข้าไปได้แล้วก็สวมเข้าไปตามปกตินะครับใช้งานง่ายแล้วเราก็หมุนขันปิดเข้าไปนะมันจะมีลูกยางอยู่ เราก็กะระยะลูกยางไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว ครึ่งนะครับแล้วก็สวมแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ แบบนี้มันก็จะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับเราก็ขันจนแน่นนะครับ น้ำมันก็จะไม่ลีกออกมานะครับแต่แน่นอนนะครับมันก็สู้แบบต่อถาวรไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะสะดวกกรณีที่เกิดเครื่องเรามีปัญหานะครับย้ายย้ายที่ตั้งหรือว่าเราจะถอดไปซ่อมเนี่ยตัวนี้มันก็จะทำให้เราสะดวกในการทำงานนะครับอันนี้ผมติดตั้งแบบนี้เพื่อจะเทสก่อนนะครับว่าเครื่องที่เรา รีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ยมันทำงานได้ไหมส่วนการทา นะครับน้ำยาประสานท่อนะครับ ก็จะใช้แปรงเก่าๆของเราครับแนะนำว่าเป็นแปรงสีฟันเนี่ยแหละครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ข้อดีของแปรงสีฟันเนี่ยเมื่อเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปจุ่มแช่น้ำไว้นะครับในแก้วแล้วก็เวลาจะใช้ต่อไปเนี่ยเราก็ดึงตัวกาวที่มันหุ้มอยู่บนหัวแปรงออกนะครับวิธีทาเนี่ยก็ทาระยะประมาณหนึ่งหัวแปรงพอดีนะครับ จากด้านขอบนะครับหนึ่งหัวแปรงพอดีก็ทาให้รอบนะครับ มันจะช่วยเราไม่ต้องเปอะมือนะครับ สะดวกนะครับ หัวแปรงนะครับแล้วก็ทาไปรอบๆนะครับ ไม่ต้องทาสวยมากอันนี้ก็ถือว่าทาเยอะเยอะอยู่นะครับจริงๆไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ป้ายป้ายไปแล้วก็เศษที่เหลือเราก็ไปป้ายข้างใน รูนะครับการใช้แปรงมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาไปป้ายในรูเนี่ยมันก็จะสะดวกเพราะว่ามันมี น้ำยาประสานท่อที่ซึมอยู่ใน ตัวแปรงอยู่แล้วแล้วแล้วก็บิดใส่เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ จนสุดแล้วก็หมุนคืนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับให้สุดแนวน้ำยานะครับอ่านะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ท่อหนึ่งนิ้วนะครับแล้วเราก็ตัดนะครับเวลาเราตัดเนี่ยผมก็จะวัดระยะประมาณสิบเซนออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นของ Dewalt นะครับตัวตัดก็สะดวกดีนะครับราคาก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท นะครับแต่ว่า มันก็ใช้สะดวกนะครับ เวลาเอาตัดนะครับผมก็จะเว้นประมาณสิบเซนก็ประมาณนี้แล้วก็ตัดออกมานะครับเพื่อไปสวมตัว ท่อสวมแบบเมื่อกี้นะครับข้อต่อแบบสวมเร็วเมื่อกี้นะหนึ่งนิ้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ เราก็ใส่ copper ตัวนี้เข้าไปนะครับ จะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับเหมือนกันเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใส่ฝั่ง เพราะสองฝั่งนี้เหมือนกันนะครับโครงสร้าง เราก็จะสวม ตัวนี้เข้าไปอ่ะเขาจะมีนี่ด้วยเดี๋ยวนะ ลวงออกมา อ่ะ อันนี้มันจะอยู่ ฝั่งนี้นะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็ตัวนี้เป็นซีลยางนะใส่เข้าไป มันจะยืดหยุ่นได้นะครับ คราวนี้ระยะที่เราต้องการเนี่ยก็คือประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หมายถึงตัวซีลยางเนี่ยยัดเข้าไปประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป โอเค ประมาณแบบนี้ แล้วเราก็อันนี้สวมเข้าไปนะครับ ไป โอเค ให้ตึงมือนะครับ โอเค นี่ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวแท้งน้ำแล้วก็เทสน้ำกัน ตอนนี้เราก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นจากถังพักน้ำของเรานะครับถัง สองพัน ลิตรนะครับของเราที่เชื่อมต่อกันสองถังแล้วก็ไปเข้าอินของปั๊มนะครับ แล้วก็ต่อเอาเอานี่เราต่อชั่วคราวนะครับเราก็ใช้แบบตัว อะแดปเตอร์แบบสวมเร็วนะครับขันให้แน่นแล้วก็มีวาล์ววาล์วปิดไว้ก่อนนะเพื่อ test pressure นะครับสวิตช์โอเคก็เดี๋ยวเราไปเปิดไฟเข้าก็จะ เปิด ไฟเข้านะครับ โอเคจะได้ยินเสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับโอเค ปั๊มหยุดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการรั่วลีกให้เห็นนะครับตอนนี้เบื้องต้น ถ้าเราเปิด วาล์วใหญ่ โอเค มีแรงอัดนะครับ โอเคแล้วก็หยุด ก็ ปั๊มตัวนี้ใช้ได้นะครับเพราะว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับของเก่า โอเค ตอนนี้ก็ต่อสำรอง เพิ่มเติมได้นะครับ อ่าเปิดให้ดูที ครับน้ำไหลแรงหนึ่งนิ้วนะครับ โอเค ตามนี้ครับเรียบร้อย